มาซาทาดะ อิชิอิ ผู้ข้ามน้ำข้ามทะเลมายังผืนแผ่นดินไทย ชื่อนี้ถูกจารึกไว้เมื่อเขานำทีมสมุทรปราการซิตี้ ขึ้นมาเล่นไทยพรีเมียร์ลีก ชายผู้ที่พาทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์สองสมัยซ้อน หลังจากนั้นเขาก็มีข่าวกับทีมชาติไทย ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานเทคนิค ในยุคที่มาโน่ โพลกิ้งคุมทีมชาติไทย แต่ทว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากนั้นเขาบินกลับประเทศบ้านเกิดที่ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างนั้น แต่อิชิอิเลือกที่จะรอทีมชาติไทย เปรียบเสมือนว่าเขามีความผูกพันกับนักเตะ เขารู้ว่านักเตะไทยควรเล่นแบบไหน เหมือนกับว่าไทยแลนด์นั้นเป็นบ้านหลังที่สองของเขา หลังจากจบเกมคัดฟุตบอลโลกกับสิงคโปร์ ด้วยชัยชนะของทีมชาติไทย ที่มาโน่ โพลกิ้งสร้างเอาไว้อย่างสวยหรูกับ 3 แต้มที่ล้ำค่า เพื่อต่อลมหายใจของทีมชาติไทยในการคัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก หลังจากนั้นมาโน่ตัดสินใจลงจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนในคราวต่อมา หลังจากนั้นชายที่ชื่อมาซาทาดะ อิชิอิ ก็ปรากฏตัวขึ้น และก้าวมาคุมทัพช้างศึกแบบเต็มตัว กับงานชิ้นแรก และเป็นชิ้นโตที่เขาต้องเจอคือคุมทัพช้างศึกสู้เอเชียนคัพกับฟอร์มการอุ่นเครื่องที่แพ้ให้กับทีมยุโรป 8 ประตูต่อ 0 แพ้ญี่ปุ่น 5 ประตูต่อ 0 คำถามที่แฟนบอลผุดขึ้นในใจอยู่เสมอว่า กับการที่ไม่มีผู้เล่นให้เลือกมากนัก เวลาเก็บตัวอันแสนที่จะน้อยนิด การที่ไม่มีชนาธิป ธีรศิลป์และเอกนิษฐ์อยู่ร่วมทีม อีกทั้งต้องเผชิญหน้ากับผู้เล่นในทีมตะวันออกกลางเอเชียนคัพ หลายปีมากแล้วที่ทีมชาติไทยไม่เคยได้สัมผัสกับความสำเร็จในการเข้ารอบลึกๆ ที่เราจะหวังเข้าไป มันเป็นคำถามของแฟนบอลพูดซ้ำๆอยู่เสมอว่าทีมชาติไทยจะไปไหวไหมในเอเชียนคัพครั้งนี้ และแล้วมหากาพย์ของฟุตบอลไทยก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อทีมชาติไทยปะทะทีมชาติคีร์กิสถาน มันเป็นเกมนัดแรกของเอเชียนคัพของทีมชาติไทยก็เลยก็ว่าได้ ตลอดทั้งเกม ภาพที่แฟนบอลไม่เคยเห็นก็ได้เห็นในขุนพลช้างศึกชุดนี้ ที่ช่วยกันวิ่งไล่เพรสซิ่ง วิ่งไล่กดดันคู่ต่อสู้ ทีมชาติคีร์กิสถาน ที่มีอันดับโลกเหนือกว่าเราอยู่กว่า 20 อันดับ มันเป็นเกมที่โคตรจะดุเดือด ประดุจช้างตกมันยังไงอย่างนั้น เกมรับที่โคตรจะมีวินัย ฝั่งตรงข้ามเจาะไม่เข้า รูปแบบทั้งหมดช่างเนียนตาไปหมด มันยากมากที่โค้ชคนเดียวที่จะทำได้ถึงขนาดนี้ แต่เขาคนนี้ทำให้เห็นแล้ว อิชิอิทำให้แฟนบอลชาวไทย ทำให้แฟนบอลชาวเอเชีย ได้เห็นว่าระบบการเล่นที่ดีนั้นเป็นยังไง กับโจทย์ที่แสนที่จะเลอะโหด ยากที่จะต่อกรกับนักเตะเอเชีย กับการเตรียมทีมอันน้อยนิดของเขา อิชิอิทำได้อย่างไรกัน อีกทั้งนักเตะที่ใช้งานก็มีไม่มากนัก นักเตะจะเล่นเข้าระบบไหม การมารายงานตัวเป็นทีมสุดท้าย เขาใช้นักเตะที่คุ้นชิน ที่เคยร่วมงานกับเขา ทั้งสมุทรปราการซิตี้และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เขารู้ว่านักฟุตบอลแต่ละคนควรเล่นยังไง ผลงานชนะคีร์กิสถาน 2-0 มันเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลมีความสุขมากเหลือเกิน เขาทำให้พรรษา เหมวิบูลย์และเอเลียส ดอเลาะกลายเป็นกำแพงยักษ์ที่คู่ต่อสู้เจาะเข้ายากเหลือเกิน พีรดลวิ่งไล่ตัดทุกพื้นที่ในสนาม ธีราทรโชว์คลาสระดับเอเชียแบบสุดแจ่ม วิ่งตัดวิ่งไล่ ตัดเกมได้ทุกจังหวะ ไม่พลาดแม้แต่นิดเดียว นิโคลัส มิเกลสันโชว์สกิลเฉิดฉายคลาสยุโรป วีระเทพ ป้อมพันธ์ วีระเทพชื่อนี้เทพจริงๆ ทั้งเก็บ ทั้งยิง ทั้งจ่าย ดุดัน เนียนตา มันช่างสวยงามเหลือเกินสำหรับฟอร์มการเล่น พีรดล ฉ่ำรัศมี กับฟอร์มอันร้อนแรงของเขา วิ่งไล่วิ่งตัดทั้งสนามทั้งเกมตลอดทั้งเกม ไม่ว่าจะเป็นสามสุในแดนหน้า ศุภชัย ใจเด็ด ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา สุภโชค สารชาติ วิ่งสู้ฟัดไม่หยุด จนทำให้คู่แข่งป่วนไปหมด เกมกับโอมาน เขาก็ทำให้เห็นถึงการที่มีเกมรับ และระเบียบวินัยในเกมรับที่ดี แม้กระทั่งเกมกับโอมาน เขาก็ทำให้เห็นว่าเกมรับเรามีระเบียบวินัยมากขนาดไหน คู่แข่งพยายามแล้วพยายามเล่า แต่ก็ไม่สามารถเจาะแดนสุดท้ายของเราได้เลย อีกทั้งปฏิวัติ คำไหม กับคำถามของแฟนบอลที่ค้างอยู่ในใจว่าเขาจะรับมือไหวไหมกับเอเชีย 2 คลีนชีต 2 นัดแบบไม่เสียประตู อีกทั้งลูกเซฟที่เขาป้องกันหลายลูก ภาพที่เขาอุ่นเครื่องที่ยุโรป แม้กระทั่งกับญี่ปุ่น มันแทบที่จะไม่มีเหลืออยู่เลย ในเมื่อ 2 นัดนี้เขาทำได้เป็นฟอร์มที่สุดยอดมาก ในเอเชียเขาไม่เสียประตูแม้ประตูเดียว มันช่างเป็นฟอร์มที่สุดยอดเหลือเกิน ในระยะเวลาสั้นๆ อิชิอิสร้างความเปลี่ยนแปลงมากเหลือเกิน และวันนี้ศรัทธาฟุตบอลไทยได้กลับมาแล้ว ด้วยผลงานขนาดนี้แฟนบอลต้องเอาใจช่วยและสนับสนุน ฟุตบอลไทยกำลังจะกลับมาฟีเวอร์อีกครั้ง ขอบคุณมากครับอิชิอิ คุณเก่งมาก